วางคุกกี้สิงคโปร์ไปให้ตัวละสามสองอัน เมื่อกี้อยู่ห้องนู้นอีกก่อนจะย้ายมาห้องนี้ก็ให้ไปแล้ว ตัวละสองอันกินหมดแต่คุกกี้เม็ดไม่กิน ก็เลยต้องตามเอาอาหารเม็ดมาให้ในห้องนี้ <coughs> แล้วก็วางคุกกี้ให้อีกสองอัน ตัวละสองอัน ปรากฏว่านี่มันสองทุ่มยี่สิบหกนาที สองทุ่มยี่สิบหกนาที กิน กินอาหารเม็ดแต่ก็รอ รอดูกันอยู่ อย่างเชิงกัน <coughs> ไม่ได้เปิดแอร์ก็ยังแสบๆคอเลยค่ะ แต่ไม่เปิดแอร์มันก็อุ่นต้องใส่เสื้อสองชั้นกลัวจะหนาวมันหนาวหนาวไงก็ไม่รู้แต่พอเอาเข้าจริงๆก็ สงสัยต้องเปิดแอร์ เพราะว่ามัน เหมือนอากาศมันไม่ถ่ายเท อะไรก็เปิดแอร์ซะเลย น่ารักไงไหมกินกันหมดเอาเข้าจริงๆก็กินหมดเนาะลูกเนาะ อืม เอาเข้าจริงๆก็กินหมดว่าจะซักผ้าให้มันไม่มีแดดสองวันแล้วค่ะ ไม่มีแดดนี่คือ มันมีฝน แล้วก็มันเหมือนจะเป็นมันฤดูอะไรคะเนี่ยมันเป็นเมษาฤดูร้อน แต่ ฝนตก ครึ้มๆแล้วก็หนาวๆ อืมโลกมันเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะ อือหือเก่งนะเนี่ยโอ้โหเก่งทั้งคู่เลยป๊อปปี้ก็เก่ง ผ่านศึกก็เก่ง กินเม็ดจนจนเกือบจะหมดเลย มีใครจะกินหมดไหมเนี่ย กินหมดไหมเนี่ย เหมือนจะหยั่งหยั่งเชิงกันยังไงก็ไม่รู้ มองหน้า ฮะ เอาไหมเนี่ย พอแล้วเหรอเอาคุกกี้ไหม หยุดกินแล้วตั้งแต่จะ เอออ่ะอย่าให้รางวัล ก็ยังดียังกิน กินหน่อยหนึ่งก็ยังดี เอาวางห้องนู้นอะตอนเย็นอะ ไม่ไม่กินกันเลยกินแต่คุกกี้ แต่พอตอนนี้สองทุ่มกว่าเรากิน โอเคยอมยอมยอม ดูเวลาจะกินคุกกี้ในตาตั้งเลย โดยเฉพาะป๊อปปี้ผ่านศึกยังไม่เท่าไหร่ ให้อีกสองอันนะ นี่ป๊อปปี้อ่ะป๊อปปี้ให้อีกสองอันลูก อืมผ่านศึกก็สองอัน เอาสิ กินเลยลูก กินเลย ป๊อปปี้นี่อย่างเร็วเลย เป็นจรวดเลยป๊อปปี้เนี่ย ไม่ได้ปิด พอแล้วไม่ให้กินแล้ว เยอะ เยอะอย่าหนูเป็นหมู พอแล้ว สองอันนู่น สองอันเมื่อกี้ สองอันนี้หกอันแล้ว ตัวละหกอันแล้ว เยอะไปแล้ว กินมาก อ้วนเยอะ ทำไมจะโงกดูของเขาอีก เผลอไม่ได้นะเนี่ย สองตัวเนี่ย เผลอปุ๊บ เผลอปุ๊บ ป๊อปปี้โดดใส่ ผ่านศึกกัดจริง เอาละ เพราะนั้น นี่เนี่ย ขาเดี้ยงอยู่ยังไม่หายเลยค่ะเนี่ย เพราะเนี่ยตัว ตัวเนี้ยจะโดดใส่เขาก่อน แล้วใครเขาจะยอมมันนั่นมันตัวผู้ โดดใส่เขา พอหมาอื่นวิ่งผ่านโดดใส่เขา ตัวเองก็สู้เขาไม่ได้หรอก แต่ไม่รู้เป็นอะไรทุกครั้งจะต้องโดดใส่ แล้วเสร็จแล้วถ้ากัดกันเสร็จ ป๊อปปี้ขาหน้าก็จะโดนกัด กัดกันเอง อืม อิ่มหรือยังคะ คงอิ่มแล้วล่ะ อ่ะ ให้หมดก็รวมกันไว้ก่อน อืม กินโครงไก่ไปสองโครง ตับไปสามสี่พวง ไป อิ่มแล้วก็หวัดดีย่าสิ อืม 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 มาไหมล่ะ มา โอ้โห โอ้ย่าจะรักน้อง อ่า โอ้จีจีจี โอเค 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 โอ้ย่าจะรักน้องกว่าต้องเบียดเบียนการเบียดกันเนาะ อ่ะ โอเค โอเค รัก รักทั้งสองตัว รักทั้งสองตัว รักหนูด้วย ไหนพี่ผ่านดูสิ ผ่านศึก ผ่านศึก มายืนดักขาด เอาตูดดันไว้ทำไมล่ะ ดันไว้อะ กักไว้อะ ขวางไว้ กลัวน้องจะมาใกล้ เอามาให้น้องมาบ้าง อืม แบ่งกัน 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 รักกัน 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 ฮะ อ่ะ ไปนอนได้แล้วไป จะสามทุ่มแล้ว บอกง่ายๆ พอออกมาจากห้องก็จะวิ่งลงไปหาที่อึที่ฉี่ ไปส่องดูหน้าบ้านหน่อย แล้วก็ถ้าเรียกปุ๊บก็กลับเข้ามา นะ บอกง่าย เรียบร้อยอยู่ รู้อยู่ รู้ วันนี้ป๊อปปี้ได้ใต้เตียงแล้ว พี่ผ่านต้องนอนข้างนอกสิ แย่งใต้เตียงนี้กันไม่รู้เป็นอะไร <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ